เอาปลาเก๋ามาให้หน่อย
เมื่อกี้ให้กูเก็บ
ปลาเก๋าซี่ไข่ของเขาไง เดี๋ยวออกไปเล่นข้างนอกกันหน่อยดีกว่าถือให้หน่อยถือมาให้หน่อยกระเป๋าถือมาให้หน่อย เอาจริงเลยมันกว้างมาก ตรงนี้เอาตอนนี้มันคือเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ใต้น้ำ ตอนที่น้ำขึ้นมา แต่น้ำน่าจะมาไม่ถึงตรงนี้หรอกเราก็ทุบ ทุบเพื่อจะเอาอิฐไปขาย เป็นสระน้ำหมู่บ้านไปก่อน พอเป็นเขื่อนไปหมู่บ้านก็ย้ายออกไป โอ้โหทุ่งโล่งกว้างมากเลย งั้นตรงนี้เราก็มาแคมป์ได้นี่หว่าแต่ว่าเราจะอยู่ห่างน้ำหน่อย ตรงนั้นเป็นสนามรถวิบาก นี่ทางที่มากันเลยตรงนั้นมีร่มด้วย ห้องน้ำหยอดเหรียญ กำไรดีเลย
อันนั้นอะไรเนี่ยฝูงแกะเหรอ
ใช่แกะเขาเรียกเอาแกะ
แกะหรือแพะ
เอาแกะเอาแกะมาถ่ายรูป เยอะแยะเลย ตรงนั้นจะเป็นฝูงแกะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำเก่า
ร้อนจ้ะ ร้อน ร้อนที่สุด